เมื่อกี้เนี่ยพูดฝ่ายดำไปแล้วนะพูดถึงสังสารวัฏไปแล้วคือพูดทุกขสมุทัยไปแล้วทีนี้มาเอานิโรธกับมรรคบ้าง บุคคลนั้นเห็นรูปแล้วมีสติรูปนี้เป็นสัจจะไหนทุกขสัจใช่ไหม รูปเป็นทุกขสัจสติเป็นสัจจะไหน มรรคสัจนะ บุคคลเห็นรูปแล้วมีสติไม่กำหนัดในรูปมีจิตคลายกำหนัดเสวยอารมณ์นั้นวิราคะนะคลายกำหนัดเนี่ย แต่ก่อนที่วิราคะจะเกิดอริยมรรคต้องเกิดอริยมรรคเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ทั้งไม่ติดใจอารมณ์นั้นอยู่เมื่อเขาเห็นรูปและเสวยเวทนาอยู่ทุกย่อมสิ้นไปไม่ถูกสั่งสมไว้ฉันใด เขาก็เป็นผู้มีสติเที่ยวไปฉันนั้นเมื่อเขาไม่สั่งสมทุกข์อยู่อย่างนี้บัณฑิตกล่าวว่าอยู่ใกล้นิพพาน อันนี้สาย มรรคสัจกับนิโรธสัจ บุคคลฟังเสียงแล้วมีสติไม่กำหนัดในเสียง มีจิตคลายกำหนัดเสวยอารมณ์นั้นทั้งไม่ติดใจอารมณ์นั้นอยู่เมื่อเขาฟังเสียงและเสวยเวทนาอยู่ทุกย่อมสิ้นไปไม่ถูกสั่งสมไว้ฉันใด เขาเป็นผู้มีสติเที่ยวไปฉันนั้น เมื่อเขาไม่สั่งสมทุกอยู่อย่างนี้บัณฑิตกล่าวว่าอยู่ใกล้นิพพาน ก็บอกว่าทุกย่อมสิ้นไปไม่ถูกสั่งสมไว้ฉันใดก็มีสติเที่ยวไปฉันนั้นพุทธพจน์ตอนต้นเลยเนี่ยนะก็บอกว่า ถ้าหากว่าสีนั้นเนี่ยนะไม่เคยเห็นมาเลย ไม่ใช่กำลังเห็นไม่คิดจะเห็นด้วยถามว่าจะมีโลภะในสีนั้นไหม ไม่มีอันนี้ก็เหมือนกันถ้าปฏิบัติได้อย่างนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับสีไหนๆแล้ววิจัยสีเหล่านั้นนั้นเป็นต้นโดยแยบคายทั้งหมดแล้วก็มีสติในอารมณ์นั้นก็จะไม่ติดไม่พอใจ ในในอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมด อย่างนี้ก็ใกล้นิพพาน รู้อัสสาทะและอาทีนวะของอารมณ์นั้นๆทั้งหมดเพราะบอกว่าพระอรหันต์เนี่ยท่านไม่รู้ว่ากามเนี่ยมันวิจิตรท่านรู้ท่านก็บอกว่าเออกามในโลกเนี่ยเป็นของวิจิตรนะ แต่ว่าเหมือนหัวงูเห่า มีลวดลายน่าดูนะถ้าคนไม่รู้จักงูพิษเนี่ยนะเขาจะบอกโอ้โหนี่ดีนะงามงามโอ้โหดูลายสิมีดอกจันเนี่ยนะลิ้นสองแฉกแผ่ออกมาเนี่ยผู้งามออกใช่ไหมถ้าคนไม่เคยรู้เรื่องงูพิษมาเลยนะเขาจะบอกว่ามันดีนะ นั่นแหละพระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็บอกว่ากามทั้งหลายเหมือนกับหัวงูเห่าเขาว่างั้น ท่านก็มองเห็นไอ้ลวดลายนั้นท่านก็มองเห็นหมด ในความวิจิตรของอารมณ์แต่ท่านมองว่ามันมีโทษเกินไปที่จะไปเพลิดเพลินในหัวงูเห่าว่างั้น ทีนี้ในทวารอื่นๆก็เหมือนกันฟังเสียง แล้วมีสติ ดมกลิ่นแล้วมีสติลิ้มรสแล้วมีสติถูกต้องผัสสะแล้วมีสติ บุคคลรู้ธรรมารมณ์แล้วมีสติไม่กำหนัดในธรรมารมณ์มีจิตคลายกำหนัดเสวยอารมณ์นั้นทั้งไม่ติดใจอารมณ์นั้นอยู่เมื่อเขารู้ธรรมารมณ์และเสวยเวทนาอยู่ทุกย่อมสิ้นไปไม่ถูกสั่งสมไว้ฉันใดเขาเป็นผู้มีสติเที่ยวไปฉันนั้นเมื่อเขาไม่สั่งสมทุกข์อยู่อย่างนี้บัณฑิตกล่าวว่าอยู่ใกล้นิพพาน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์รู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งธรรมะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วโดยย่อโดยพิสดารอย่างนี้ท่านสงเคราะห์ธรรมะเหล่านี้ลงอริยสัจได้ พระพุทธเจ้าสาธุสาธุดีละเนี่ยนะบาลีว่าสาธุสาธุพระพุทธเจ้าสาธุเลยนะมาลุกยบุตรดีแล้วที่เธอรู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งธรรมะที่เราแสดงแล้วโดยย่อโดยพิสดารอย่างนี้ว่าพระองค์ก็ตรัสตามที่พระมาลุกยบุตรกล่าวนั่นแหละ มาลุกยบุตรเธอพึงเห็นเนื้อความแห่งธรรมะที่เราแสดงแล้วอย่างย่อโดยพิสดารอย่างนี้เถิด ครั้งนั้นท่านพระมาลุกยบุตรชื่นชมยินดีพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาค ลุกขึ้นจากอาสนะถวายอภิวาทกระทำประทักษิณแล้วจากไป ต่อมาท่านพระมาลุกยบุตรก็หลีกออกไปอยู่คนเดียวไม่ประมาทมีความเพียรอุทิศกายและใจอยู่ ไม่นานนักได้ทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์ยอดเยี่ยมอันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ที่เหล่ากุลบุตรออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบันรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกกิจแห่งพรหมจรรย์คือกิจในการเจริญสิกขาสามไม่มีสำหรับท่านแล้วอันหนึ่งท่านพระมาลุกยบุตรได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านนับเนื่องในอสีติมหาสาวกนะหนึ่งในแปดสิบคือพระมาลุกยบุตรองค์นี้